กลัวว่าที่ภรรยาสงกรานต์เตชะณรงค์พูดถึงมายด์ ณภัสสิแถมเรียกด้วยคำนี้ส่อแววกลัวว่าที่ภรรยาคลิปเด็ดสงกรานต์หลุดปากพูดถึงมายด์ ณภัสสิพร้อมเผยคำเรียกแทนกัน ตั้งแต่เปิดตัวก็น่ารักมากๆเลยค่ะระหว่างสงกรานต์เตชะณรงค์และมายด์ ณภัสสิ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาเรื่อยๆ แม้ไม่ออกกล้องแต่ก็มีเสียงติดมาจนทำให้รู้ว่าอยู่ด้วยกัน ล่าสุดสงกรานต์เผยคลิปลงใน ติ๊กต็อก อีกครั้งกับคลิปฝากงานใหม่ด้วยครับ ติ๊กต็อก คนบันเทิง สงกรานต์เตชะณรงค์ แคปคัดลองวิดีโอมีบางส่วนบางตอนหนุ่มสงกรานต์พูดว่าที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการอัดคลิปทำ ติ๊กต็อก ไม่งั้นโดนเจ๊ที่บ้านดุแน่ๆ ทำเอาแฟนคลับแซวสนั่นบอกว่าเจ๊ที่บ้านเขาไลฟ์ทุกวัน คุณสงเริ่มพูดเก่งต้องขึ้นไลฟ์คู่กับเจ๊เขาแล้วล่ะ คุณสงกรานต์พากย์เก่งเวอร์ เจ๊ที่บ้านไม่ดุขนาดนั้นนะคะ เจ๊น่ารักอยู่ค่ะ คุณสงกรานต์เวอร์ชั่นนี้คือละมุนอ่อนโยนมากๆค่ะเป็นต้น